สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชาลีคำกกนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องเมษาค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านไทรทอง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้หนูจะพามาทำที่ดับกลิ่นห้องน้ำหรือที่ดับกลิ่นห้องอะไรก็ได้นะคะ มีชื่อว่าเต่าดับกลิ่นค่ะ วิธีการทำเราต้องวัดใบเตยให้มีประมาณแปดเซนติเมตร เริ่มลงมือได้เลยค่ะ ทำตามได้เลยนะคะ ตัดได้เลยค่ะ และต่อไปนะคะ ทุกคนต้องพับตรงกลีบกลางนะคะ และทุกคนต้องตัดตรงกลีบกลาง ตัดนิดเดียวพอนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้พับอันนี้นะคะ พับอย่างนี้ค่ะ งอแล้วก็พับอย่างนี้มาอย่างนี้นะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมค่ะ แล้วพอพับเสร็จแล้วเนี่ย เราก็นำมาติดตรงนี้ได้เลยนะคะ ใช้เข็มหมุดปักค่ะ อย่างนี้เลย ปักไปเรื่อยๆได้เลยนะคะทำปักแล้วก็ปักไปเรื่อยๆได้เลยค่ะปักไปเรื่อยๆให้เต็มตรงนี้เลยนะคะ ปักให้มันเท่าๆกันนะคะ มันจะได้สวยงาม นี่ค่ะ ถ้าเต็มแล้วจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ชั้นที่สอง เราต้องใช้สีอ่อน เพื่อมาทำเป็นหัวเต่าค่ะ เพื่อความแปลก พับเป็นเหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วทีนี้ต้องเอาตรงนี้เนี่ย ที่มันมีบริเวณเยอะสุดมาวางไว้ และทีนี้ก็เอาเข็มหมุดปักได้เลยค่ะ ทำไว้อย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปักชั้นที่สองไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ จนจนเต็มลูกมะกรูดนะคะ แล้วถ้ามันมีอย่างนี้เนี่ย เราสามารถตัดได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเสร็จแล้วจะลักจะลักษณะประมาณนี้นะคะ จะคล้ายๆกระทงเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นลักษณะของเต่าดับกลิ่นที่หนูเนี่ยได้ทำเองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะลองเอาไปใช้ในห้องน้ำที่โรงเรียนดูนะคะ นำเต่าดับกลิ่นไปวางในห้องน้ำกันเลยนะคะเดี๋ยวจะลองวางดูเลยนะคะ มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทดลองเอาวางไว้ก่อนนะคะ วางไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อนๆเรานี้เราจะพามาทำเต่าดับกลิ่นห้องน้ำ อุปกรณ์ใช้ก็มีมะกรูด และใบใบเตยและตะไคร้เรามาทำกันเลย